Top สิบหก หรือว่า สิบหก ทีมที่ผ่านเข้ารอบต่อไปนะครับในศึกชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า ซึ่งประเทศไทยเป็นเจ้าภาพประกอบไปด้วยทีมจากชาติใดบ้างเรามาชมกัน กลุ่มแรกนะครับกลุ่ม A ทีมชาติไทยนะครับแข่ง สอง นัดมี หก คะแนน และที่สองนะครับเนเธอร์แลนด์แข่ง สอง นัดมี ห้า คะแนน กลุ่มที่สองนะครับกลุ่ม B เป็นที่แน่นอนแล้วนะครับว่า สอง ชาติที่เข้ารอบสำหรับกลุ่มนี้ก็คืออิตาลีและเบลเยียมนะครับแข่ง สอง นัดมี หก คะแนน กลุ่มสามนะครับกลุ่ม C เข้าไปแล้วแน่นอนนะครับก็คือทีมชาติบราซิลนะครับแข่ง สอง ชนะ สอง มี ห้า คะแนน ส่วนฝรั่งเศสนะครับยังต้องรอลุ้นผลการแข่งขันนัดที่ สาม ของประเทศกรีซ กลุ่มที่สี่นะครับกลุ่ม D เข้าไปแล้วแน่นอนนะครับสำหรับทีมชาติอเมริกานะครับ ยู เอส เอ แข่ง สอง ชนะ สอง มี หก คะแนน ส่วนอาร์เจนตินานะครับแข่ง สอง ชนะ หนึ่ง มี สาม คะแนน ยังต้องรอลุ้นผลการแข่งขันนัดที่ สาม ของประเทศเช็ก กลุ่มที่ห้านะครับกลุ่ม E นะครับตุรกีอันดับ หนึ่ง แข่ง สอง ชนะ สอง มี หก คะแนนเข้าไปแล้วแน่นอนนะครับและทีมชาติแคนาดานะครับก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเช่นเดียวกันครับแข่ง สอง ชนะ สอง มี ห้า คะแนน มาดูกลุ่มที่หกนะครับกลุ่ม F นะครับสำหรับโดมินิกันรีพับลิกนะครับแข่ง สอง ชนะ สอง มี หก คะแนน เช่นเดียวกันครับทีมชาติจีนพี่จีนของเราแข่ง สอง ชนะ สอง มี หก คะแนน สอง ทีมชาตินี้นะครับไม่แบ่งคะแนนให้เม็กซิโกและโคลอมเบียเลยนะครับเพราะฉะนั้นจับมือกันเข้าสู่รอบสองแล้วอย่างแน่นอน มาถึงกลุ่มที่เจ็ดนะครับกลุ่ม G นะครับซึ่งกลุ่มนี้มีเวียดนามประเทศอาเซียนเพื่อนบ้านเราอยู่ในนี้ด้วยนะครับอันดับหนึ่งอันดับสองอันดับหนึ่งเยอรมันอันดับสองโปแลนด์นะครับทั้งสองทีมชาตินะครับแข่งสองครั้งชนะสองมีหกคะแนนไม่แบ่งคะแนนให้เคนยาและเวียดนามเลยนะครับจับมือเข้าสู่รอบต่อไปแล้วอย่างแน่นอน มาถึงกลุ่มสุดท้ายกลุ่มที่แปดแล้วนะครับกลุ่ม H นะครับอันดับหนึ่งเซอร์เบียนะครับแข่งสองชนะสองมีหกคะแนนอันดับสองญี่ปุ่นนะครับแข่งสองชนะสองมีห้าคะแนนเข้ารอบไปแล้วแน่นอนครับโดยความพิเศษของกลุ่ม H นะครับนั่นก็คือไม่ว่าจะเป็นเซอร์เบียหรือญี่ปุ่นนะครับ จะต้องไปไขว้กันกับที่หนึ่งและที่สองในกลุ่ม A ซึ่งเป็นกลุ่มของทีมชาติไทยรอลุ้นนะครับว่าทีมชาติไทยจะไปเจอกับทีมชาติเซอร์เบียของบอสโควิชหรือว่าทีมชาติญี่ปุ่นนะครับซึ่งรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายเรียกว่ารอบน็อกเอาท์นะครับแพ้ตกรอบทันทีผู้ชนะจะผ่านเข้าสู่รอบแปดทีมสุดท้ายในลำดับต่อไป